เรียกได้ว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะครับกับประเด็นเรื่องของการขับไล่เขมรให้พ้นซีเกมครับหลังมีเหตุผลอันสมควรครับถึงขั้นที่คอมเมนต์อาเซียนเนี่ยยังหนุนให้ตัดเขมรออกจากสารระบบในช่วงเวลานี้ครับ พร้อมกับเรื่องจริงทุกบรรทัดครับกับความเคลื่อนไหวของกฤษดานินสวัยหรือยามีนที่โพสต์นะครับคำพูดสุดคมจากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรซึ่งเข้ากับสถานการณ์มากๆครับ แบนเขมรเจ็ดชั่วโคตรสมควรเกิดขึ้นแล้วเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ของวงการกีฬาไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการขับไล่เขมรนะครับให้พ้นจากการแข่งขันซีเกมนะครับเพราะว่า จากกรณีที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะครับหลังจากที่เขมรเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดฉากนะครับยิงฝั่งไทยบริเวณปราสาทตาเมืองธมนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดมากๆนะครับแล้วก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วย ซึ่งเคสนี้หลายฝ่ายจับตามองที่ซีเกม สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเขมรเนี่ยนะครับเริ่มปลุกปั่นแล้วก็ยุยงหลากหลายประเด็นนะลากยาวมาถึงซีเกมก่อนหน้านี้ประเด็นโลโก้เนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคนหนึ่งที่พูดแล้วทัดใจผมมากๆนะครับเป็นหนึ่งในนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะอันนี้ผมต้องขอบคุณทาง ยามีนกฤษดานินสวัยเลยนะครับที่ออกมา โพสต์แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันจริงทุกบรรทัดของจริง คือยามีนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เชื่อมึงหรอกว่าคนข้างบ้านไม่ได้ยิงก่อน ขนาดแค่โลโก้ซีเกมยังมั่วเลยนะครับอันนี้ชัดมากนะกรณีโลโก้ซีเกมเนี่ย โคตรมั่วนะครับแม้ว่าจะมีการออกมากราบขอโทษทำหนังสือแล้วก็ตามนะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์สุดๆแล้วผมคิดว่าเออยามีนเข้าใจ กรณีนี้นะครับมากๆก็คือการที่เขาเนี่ย ไปหยิบยกวลีเด็ดนะครับจากภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับที่เคยกล่าวไว้ในภาพยนตร์ว่าละแวกเนี่ย ก็ดัง หอกข้างแค่ดีร้ายรอบตลบหลังเราข่าวเผลอทีพลาด อันนี้ชัดมากอันนี้ผมชอบมากเพราะว่า มาสะท้อนภาพถึงสถานการณ์นะครับต่อมวลรวมระหว่างเขมรกับไทยณปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะ เกี่ยวกับกีฬาที่ต้องบอกว่าตอนนี้มันชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าทางฝั่ง กีฬาบ้านเราก็คงจะรับไม่ได้หรอกนะครับที่เห็นทางฝั่งเขมรเนี่ยนะครับ หันปืนแล้วก็ยิงเข้ามาฝั่งไทยจนเกิดความเสียหายนะครับถึงขั้นเสียชีวิตเสียทรัพย์สินมีบาดเจ็บนะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะครับโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือ นายสรวงศ์เทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ออกมาบอกว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อสงสัยจริงๆนะ และผมในฐานะรัฐมนตรีก็ต้องดูและได้มีการประสานงานไปยังท่านประธานมนตรีซีเกมแล้วถ้าเราจะมีการพูดคุยในเรื่องของการปะทะกันจริงๆผมมองว่าต้องมีการพูดคุยในเรื่องของแซงชั่นหรือการคว่ำบาตรอย่างไรต้องดูกันจริงๆเพราะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องสำคัญและมีการสูญเสียของประชาชนเกิดขึ้นการที่กัมพูชาเนี่ยจะเดินทางมาแข่งขันกีฬาที่ประเทศไทยผมมองว่าบางทีอาจไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยอารมณ์ด้วยอะไรต่างๆแล้วผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการเยียวยา ผมว่าเป็นการออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับสำหรับฝั่งไทยของเราที่มันชัดมากเกี่ยวกับเคสนี้ คือคงจะไม่มีใครทำใจได้หรอกผมว่าเป็นเหตุผลที่ถูกต้องนะผมย้ำเสมอว่าณสถานการณ์แบบนี้นะครับกับกิจกรรมใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับเขมรเนี่ย มันมีผลกระทบระยะยาวนะครับแล้วยิ่งเห็นพฤติกรรมที่มันแสดงออกมาแบบนี้เนี่ย มันถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับถึงความไม่หวังดีนะ แม้ว่าจะเป็น ประเทศที่ติดกันก็ตามนะครับแต่ด้วยพฤติกรรมความไม่หวังดีในหลากหลายรูปแบบเนี่ยมันชัดเจนว่าถึงเวลาที่เราเองนะก็ควรต้องแบนเขมรเจ็ดชั่วโคตรนะครับขับไล่พ้นไปซีเกมเลยอะไรที่เป็นกิจกรรมร่วมกันอ่ะตอนนี้อย่าพึ่งเลยนะครับตัดตัดไปก่อน ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ในสังคมโซเชียลอาเซียนเองเนี่ยนะครับก็ออกมาหนุนเหมือนกันว่า ควรจะต้องถึงเวลาตัดเขมรออกจากสารบบหลากหลายวงการนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยพฤติกรรมมันส่อชัดเลยว่า เป็นประเภทแบบ ชวนตีชอบหาเรื่องไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคอมเมนต์ก็บอกอย่างชัดเจนอย่างโดยเฉพาะคอมเมนต์นะครับทางฝั่งเวียดนามหรือลาวเนี่ยเวลาแข่งกีฬาก็มีการแซวการอำกันนะแต่พอเกิดวิกฤตแบบนี้นะครับทั้งลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็ต่างคอมเมนต์หนุนไทยนะครับให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องไปเลยไม่ต้องมาซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะว่าพวกเขารู้นิสัยแล้วก็สันดานของฝั่งเขมรเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าทั้งลอบกัดนะครับทั้งแบบไม่มีสัจจะนะครับทั้งเรื่องของการที่โอ้โหคือทำได้ทุกวิถีทางนะครับนะซึ่งอันเนี้ยนะครับผมเนี่ย สรุปภาพในมุมมองผมนะ ผมว่ายังไงนะครับบอยคอตคว่ำบาตรขับไล่เอาไปให้พ้นนะครับตอนนี้ผมพูดเลยมันไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะให้เขมรมาร่วมกิจกรรมอะไรในประเทศไทยละมันมันน่าจะถึงจุดที่มันต้องตัดออกไปก่อนนะครับออกไปจากสารระบบก่อนส่วนชาติไหนที่เป็นเจ้าภาพอะไรกีฬาต่างๆในอนาคตของซีเกมหรือมหกรรมกีฬาอื่นเนี่ย ชาติไหนเขาพึงพอใจก็ให้เขาจัดไปแต่ตอนนี้ผมว่าในมุมมองของแฟนๆกีฬาไทยเนี่ยรับไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้วก็ ยิ่งนะครับได้เห็นนะ การเรียกร้องของแฟนๆกีฬาไทยเนี่ยมันก็ชัดเจนมาก เรียกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยออกมาจากใจหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ความเห็นที่บอกว่าอย่ามานะเขาเตือนแล้วนะนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกต้องแบนนะครับแล้วก็อย่าให้มาเหยียบแผ่นดินไทยเลยนะครับ แล้วก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าบอยคอตไปเลยมาก็หนักแผ่นดินนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่า คืออย่ามาดีกว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนไทยจะมีความรู้สึกหรือความนึกคิดที่แบบจะรู้สึกดีด้วยอ่ะมันไม่มีอ่ะช่วงนี้มันคือต้องกินเวลาอีกนานนะครับแล้วก็เรียกว่านะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าต้องเรียกทุกฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันนะครับไทยแม้ว่าจะเป็นเจ้าภาพซีเกมแต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีการประชุมหารือซึ่งหลายฝ่ายน่าจะเห็นพ้องต้องกันว่า มันก็ควรจะต้องบอยคอตแล้วก็กีดกันออกไปนะหรือบางคอมเมนต์บอกว่า ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีกว่าต้องมาทนรับอะไรกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือบางคอมเมนต์บอกแบนซะเลยนะครับอย่าได้มีกิจกรรมร่วมกันเลยในช่วงเวลาแบบนี้นะครับในฝั่งไทยเนี่ยชัดเจนว่า ถ้าหากยังไม่อยู่ในจุดที่มันสมควรอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องแบนแล้วก็บอยคอตไปเลยนะครับทำทุกทางเพื่อ ไม่ต้องให้มาเจอกันในช่วงนี้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยรายงานทำคอนเทนต์ตัวนี้ไปก็รู้สึกได้นะครับว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับบางทีบางครั้งก็เป็นชาติที่ค่อนข้างจะประนีประนอมนะค่อนข้างที่จะเจรจาแล้วก็อยากจะพูดคุยไปมามากกว่าแต่พอเจอพฤติกรรมแบบนี้นะครับเจอพฤติกรรมหลากหลายด้านนะครับทั้งโดน ลอบกัดเอ่ยนะครับโดนเรียกว่าพยายามแกล้งโง่เอ่ยนะครับหรือทำตัวแบบอยู่เหมือนคนละ multiverse นะครับทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำของเขมรเนี่ย บางทีคนไทยนะมัน เราก็ใจดีนะอันนี้งงด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแบบเป็นเพื่อนมนุษย์อะแต่บางทีบางครั้งเคสแบบนี้ผมพูดได้เลยว่ายังไงแบนได้แบนนะครับแบนได้ยาวเจ็ดชั่วโคตรแบนไปเลยนะครับอย่าได้มาทำกิจกรรมหรือทำอะไรร่วมกันนะวินาทีนี้เลยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนรับไม่ได้อย่างแน่นอนถึงถึงแม้ว่า พื้นที่กีฬามันจะเป็นพื้นที่แห่งการแข่งขันนะครับแต่ผมพูดได้เลยว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลานั้นจริงๆนะครับแล้วผมก็สนับสนุนนะสนับสนุนที่ทางด้านของรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับจะหยิบยกหัวเรื่องนี้มาพูดคุยกันอย่างจริงจังนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์คือผมรู้เลยนะครับถ้าเกิดมาแข่งขันในประเทศไทยได้เนี่ยโอ้โหจะกลายเป็นว่า ฝั่งเขมรเนี่ยก็จะแบบโอ้โหจะต้องมีอะไรบางอย่างมีสัญลักษณ์เยอะแยะมากมายผมพูดเลยว่า มันไว้ใจไม่ได้จริงนะครับมันแม้แม้กระทั่งแบบหน้าสื่อเห็นชัดๆเนี่ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ชายแดนที่มันเกิดความตึงเครียดเนี่ย หลักๆเนี่ยผมว่าเขมรก็ต้องการจะนำ อะไรต่างๆโผล่สัญลักษณ์อะไรมากมายเนี่ย ตัดปัญหาได้ก็ตัดไปนะครับแต่ที่มันสำคัญสุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแหละนะครับผมก็เชื่อว่าแฟนกีฬาไทยก็คงจะไม่มีใครอยากจะเห็นนะครับเอ่อ เขมรมาแข่งขันแล้วก็ลอยหน้าลอยตาหรอกอันนี้อันนี้พูดพูดตรงๆในอารมณ์แบบนี้นะครับก็บอยคอตได้บอยคอตไปแบนได้แบนไปนะครับให้พ้นจากการแข่งขันมหกรรมซีเกมของเราก่อนว่าเป็นกิจกรรมที่ไทยเราก็อยากจะเป็นสิ่งที่อ่ะเรียกว่าเป็นการโปรโมทประเทศด้วยนะครับยกระดับเรื่องของภาพลักษณ์อะไรต่างๆนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเขมรมาเนี่ยไอ้สิ่งที่เราวางไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็เลยยืนตรงนี้นะครับใครเห็นด้วยกับผมกดหนึ่งเข้ามารัวๆแล้วกันนะครับผมยืนตรงนี้ว่า ผมต้องการให้บอยคอตต้องการให้แบนยาวๆไปเลยนะครับยังไง ยังไงซีเกมครั้งเนี้ยก็ไม่อยากให้มีเขมรเข้ามาแข่งขันนะครับมันรู้สึกแย่มากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตนะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับวงการกีฬานะครับที่ตอนนี้หลายคนพูดถึงเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ